โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Minecraft นะครับผม สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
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 เอาเสียงตีกัน
เสียงแตกหนุ่มเลยเว้ย
โอเควันนี้เราจะมาเล่นเป็นมินิเกมครับที่จะเป็นการวิ่งแข่งกันนั่นเองนะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับที่ไม่มีสงกรานต์นะฮะครับผม ในปีนี้นะฮะเราจะมาทำ challenge สงกรานต์ในการวิ่งแข่งกันครับผมมาวันนี้เรามาเล่นใครบ้างครับใครเป็นใครบ้างมาเริ่มจาก
แป้งบอยเอง
ข้างหน้านี้ครับผมแป้งบอยนะฮะแล้วก็ใครครับผม
ก่อนครับแฟร์ชื่อครับ
แล้วก็ <laughs> มายังไง ฟีฟ่านั่นเองนะครับผม
ใช่ใช่ไง
ตายแล้วตายแล้ว
ขึ้นมาจากน้ำก่อน คุณคือใครมึงคือใครครับ
ให้ถ่าย
งั้นกูเปลี่ยนคนละไป
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน
นี่คือ
เทมมี่
เทมมี่นะคะแล้วคนข้างบนนั้น
ปอยวันนี้ค่ะ
ครับ
น่าจะครบแล้วเนอะ
ปล่อยครับแล้วก็ครบที่เรียบร้อยละไป เล่นกันดีกว่า
ครบละ
อ้าวลืมกูซะงั้นดิ
ดูมันตึงดู
ทุกคนหายไปกันหมดว่ากูไม่เห็นใครเลยนี่เฮ้ย
เลยนี่
เพราะว่าเราปล่อยเขาไปเถอะพี่ ปล่อยเขาไปเถอะ
ไม่มีใครสนใจกู
อันนี้ก็เป้นะครับวันนี้เราจะมาเล่นทั้งหมดกัน7คนนะครับ7หรือเปล่า1 3 4 5 6 7
พี่หน้าไปโดนอะไรมา
พี่ดูหน้าทำหัวหน้า หน้าก่อนเลยพี่
ไปลื่นล้มที่ไหนมาเนี่ยพี่
โอเคมาวันนี้เราจะมาเล่นวิ่งแข่งกันนะครับซึ่งมันไม่ใช่วิ่งแข่งกันธรรมดานะครับมันจะมีเขาเรียกว่า creeper นะครับวิ่งตามหลังไล่หลังเรานะครับถ้าใครโดน creeper ระเบิดใส่ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นก็จะออกจากเกมการแข่งขันไปนะฮะ
ใช่
ครับ พยักหน้ากันหมดเลยใช่ครับแล้วก็ระหว่างการแข่งขันเราก็จะนับแต้มนะครับคะแนนก็จะมีดังนี้นะครับผมที่1เราจะได้ทั้งหมด3คะแนนที่2ได้2คะแนนครับแล้วก็ที่3ได้1คะแนนนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดมันมี7คนใช่ไหมผู้ที่ไม่ได้อันดับนี้ก็ไม่ได้คะแนนนะครับใช่เราจะแข่งทั้งหมด10ตานะครับใช่ครับถ้าแข่งครบทั้งหมด10ตาแล้วเราจะเอาคะแนนทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มาบอกว่าใครจะได้อันดับที่เท่าไหร่กันเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาเฉลยกันครับผม
ใช่เราก็จะมีบทลงโทษ
ส่วนคนที่บวยที่สุดนะครับได้คะแนนน้อยที่สุดเราจะมีบทลงโทษให้นะครับ น่าคนที่วิ่งไปคนนั้นน่าจะโดน
เฮ้ย
คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับก็จะมีบทลงโทษให้ก็คือเล่นเกมผีครับที่ไม่ได้เล่นเกมผีธรรมดาเราจะให้ร้องเพลงด้วยนะฮะเพลงนั่นก็คือเพลงนะฮะ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
<laughs>
ผม
ถ้าเราจะ
แน่
เราจะให้ร้องเพลงด้วยนะครับในเกมผีซึ่งเราจะมีคลิปบทลงโทษแยกอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนั้นจะต้องถึง10 นาทีนะฮะ เล่นเกมผีถึง10 นาทีแล้วก็ร้องเพลงมาด้วยมาก่อนที่เราไปเล่นนะครับระหว่างนี้มันจะมี item ให้เราด้วยนะครับไว้สกัดผู้เล่นคนอื่นนะก็คือข้างล่างนี่ตามมา item ก็จะมีดังนี้นะครับอย่างที่พวกคุณทั้งหลายเห็นกันนะครับมาเริ่มจากฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้เรา warp ไปข้างหน้าได้ warp เข้าไปปุ๊บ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 เข้าไปข้างหน้าแบบแซงคนอื่นไม่ได้มันจะเป็นผลดีต่อเราอันนี้ก็คือ speed ครับเห็นเป็นรูปรองเท้าก็น่าจะรู้แล้วเนาะแบบทำให้เราไวขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะทำให้เราเหมือนกับชุบชีวิตตัวเองได้เมื่อเวลาเราตายอันนี้ก็จะทำให้ creeper ที่วิ่งตามเราช้าลงนะฮะหมายถึงไอเนี่ยฝั่งเนี่ย
อ๋อเหมือนระเบิดนะ
อันนี้ก็จะแบบเหมือนกับเป็นนมที่จะล้างทุกอย่างที่เราโดนจากคนอื่นหรือว่าเราโดนอะไรเงี้ย ก็จะหายไปนะฮะกล้วยนี่ก็ไว้สกัดผู้เล่นคนอื่นครับทำให้วิ่งช้าลง
คือเขาวิ่งอยู่ดีๆก็จะเขาวิ่งอยู่ดีๆคือเขาจะหันมากินกล้วยใช่ไหม
อุ้ยกล้วยน่ากินจังอะไรเงี้ย
ใครก็ชอบ
ไอ้ป้าน่าจะชอบนะป้ามึงอะอันนี้ก็จะเป็น stick เอาไว้ตีผู้เล่นคนอื่นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทำให้ผู้เล่นคนอื่นตาบอดครับแต่ว่ามันจะ random ผู้เล่นเนาะเราไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะโดนใช่แต่อันนี้ก็จะทำให้เราวิ่งเวียนศีรษะหน้ามืดตาลาย random เหมือนกันไม่รู้ว่าใครจะโดน
ไปอ่ะ
กินซาร่า
ใช่แล้วแหละครับก่อนที่พวกเราจะไปเล่นนั้นอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้พวกเราด้วยครับไปเรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ที่ชนะและใครจะโดนบทลงโทษไปอยู่ข้างหน้าก่อนอย่าเพิ่งกดนะ มาพร้อมแล้ว3 2 1
มา
ไป
เอาหลอกเอาจอบ
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งกระโดดเร็ว
มา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จับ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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เชี่ยไม่นะ
ลาก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครบังใครบังใครบัง
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนมัน
อ้าปล่อยตาย
ตาย
ไอเทพมาแล้วเอื้อกูตาย
พี่เบนตาย
ตาย
แป้งตาย
ไม่ไอ้ก้อนมันนับไปแล้ว
พี่เป้พี่เป้ พี่ระวัง
เป้เป้ข้างหลังมันมาแล้วเอื้อ
แตก
ไอ้ก้อน
เฮ้ยก่อนมึงชนะแล้วก่อน
มึงชนะแล้วไม่ต้องไปไกลหรอกมึงกระโดดลงมึงก็ชนะแล้ว
เอา
โอเค
อย่างวะเนี่ย
โอเคสำหรับตาแรกนะครับผู้ที่ได้ที่1ก็คือกรนะครับได้3คะแนนไปเลยนะฮะแล้วก็อันดับ2ก็คือฟีฟ่านะครับเฉียดกันมากเลยอ่ะดูดิแค่บล็อกเดียวอ่ะ เป้ฟ้าได้2คะแนนครับอันดับ2เป้ก็อันดับ3ได้1คะแนนนะครับโอ้โหเป้มีคะแนนว่ะเป้ไปได้ไงวะเนี่ย
เป็นไปได้ว่ะ
โอเคครับมาเรามาเริ่มตาที่2นะฮะมึงอะไรกัน2ตัวเนี่ยเขาจะไปรวมกันแล้วไป
คนจะตีกันอย่าขวาง
มาพร้อมกันแล้วนะ 1 2 3อ่ะกดไม่ได้
ฉันไม่อยากโว้ยฉันไม่อยากร้องเพลงไปละ
ไปแล้วไปแล้ว
ใครอย่าบัง
เร็ววิ่งโดนเท่ากับเร็ว
บังบังบังยัง
อย่าบังอย่าบัง
creeper อะไร creeper creeper
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย speed มา speed ทำไงวะใช้ไงใช้ไงไปแล้ว
อุ้ย
ลาก่อยเป้ลาก่อย
เออลูก
ตาย
แป้งแป้งแป้ง
เฮ้ยก่อนกับป้าโหดจังวะเหี้ย
ไอ้สองตัวนี้ตลอดเลย
แต่ creeper ตามเร็วมากเลยนะ
เอ้ยเอ้ย
ยอดดีเลย
ได้เลยวะ
ไอ้ก้อน
ถ้าไอ้ตอนถ้าไอ้กอนไม่ตีอ่ะผมบอกเลยกับกอนอ่ะยาวๆอ่ะ
มึงชนะแล้วมึงจะไปไหนอีกอันดับหนึ่งก็ยังเป็นกรเหมือนเดิมครับอันดับสองคือฟีฟ่าครับ
เดอะเฮกปอยได้มากกว่าหนูวะ
เอ้ยปอยได้ว่ะปอยได้1คะแนน
เฮ้ยเรามี2คนตอนนี้
รอบนี้จะปรับผู้เล่นให้ไม่เห็นกันนะแบบมันจะเป็นเงาๆมันจะไม่
ดีเลย
พร้อมเสมอ
มารอบที่3
ไป
ต้องชนะ
น่าจะดีเลยแหละ
ไปแล้ว
ไม่เห็นกัน
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
สบายก็สบายสิครับ
รอบนี้ต้องเก็บแต้มรอบนี้ต้องเก็บแต้มอย่ามายุ่งกับฉัน
รอบนี้ก็จะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
เจี๊ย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 
creeper creeper อ้า
เฮ้ยแม่
กูตายเลยตอน
นี้แน่มืดไปมืดไป
โยนของไง
โอ้ยโอ้ย
โยน ผมกดคิวโยนไม่
อืดอืด
สวัสดีครับผมเหล่าวิญญาณกำลังวิ่งหนีมัจจุราชนะฮะตอนนี้คนที่อยู่หลังท้ายนะผมคือ
โอ้ยมืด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 
โอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ผมป้าได้ตก
ผมกดโยนของไม่ได้
ใครโยนลงมาหากูใครโยนลงมา
ได้ตายไปเรียบร้อยแล้วครับผม
เป้เป้เป้เราอะเทพแห่งปลากลัวไอ้เหี้ย
ไอ้ก้อนตายเลยตายแล้ว
มึงอย่า
เดี๋ยวนี้ครับนี่ครับสองคนนี้สองคนนี้อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อะไรนี้ครับมาครับสองคนนี้ครับ
กล้วยกล้วยกล้วยลื่นลื่น
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะสองคนสองคน
สวัสดีอุ้ยอุ้ยเอ๋อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรื่องกูเฮ้ยคะแนนที่หนึ่งอุ้ยเท่ากันเท่ากัน
เอ้ยเหรียญก็ได้เต็มเท่ากันดิ
โอเคมาอันดับหนึ่งมี2คนวันตานี้ก็คือเป้กับปอยนะฮะได้3แต้มแล้วก็อันดับ2คือผมครับผมโอ้คุณได้แต้มแล้วว่ะ3ก็คือกรนะครับได้1คะแนน
เทมแย่แล้วว่ะเทม
ตารอบต่อไปครับรอบที่4ครับผมผู้เล่นที่ยังไม่มีคะแนนก็คือเทมกับแป้งนะครับคุณต้องเก็บคะแนนแล้วฮะ
เร็ว
มีคนหงอยมีคนหงอย
เฮ้ยมันอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้คนเนี้ย
ผมไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้วอ่ะ
เทมเราไป ไม่เทม
ไม่ม้ามืดกับชีวิตมืดมนอ่ะมีสองอย่างให้เลือก
ยังทุกคน
ไปตาที่4เริ่มวิ่งแล้ววิ่งรัวๆแล้วสับขาละ
ไปเร็วสับตี
อย่างน้อยกูก็ไม่ที่โลอ่ะ
ดีครับก็มาดีครับก็ เฮ้ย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 ไอตรงนี้อีกแล้ว
โอ้ยเนี่ยตรงนี้
ไอเทมไอเทมมาไอเทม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 เฮ้ยใครนำวะไอ้ก้อนไอ้ก้อนไอ้ก้อนมึงนำ
ไม่
โลกนี้พลาดเหรอ
ทำไมผมไม่ได้หรอก
ใครมีแต้มเยอะก็
โดนระเบิดตายไอ้เอ้ยตายวันที่สามอีก
แป้งอ่ะ
เอ้ยเอ้า
เอาว่ะมาคนสุดท้ายป้าจะตาย
วางกล้วยวะวางกล้วยวะ
ไอ้วางกล้วยกับ
เฮ้ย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 ก่อนเฮ้ย ป้ามีชุบชีวิตว่ะ
ป้าที่หนึ่งเฉย
มาตอนนี้นะครับป้าได้ที่1ครับ3คะแนนแล้วก็ ก่อนได้ที่2 2คะแนนแล้วก็ใครได้ที่3อ่ะ
จากที่1มาเป็นที่โลเลยครับผมเนี่ย
ที่3ก็คือของผมเองครับผม1คะแนนโอ้โหดีใจจัง
1คะแนน
ก่อนได้ที่อะไรนะ
อย่าเข้ามา
พี่ creeper มันเร็วมากเลย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เจมมี่ไม่
ลงไป
รอบที่5เราเปลี่ยนกติกาให้นิดหน่อยอ่ะก็คือปรับให้มันกากลงครับผมแล้วก็ไอเทมก็ทุก
น้อยลงน้อยลงเอ้ยเยอะๆดิ
ทุกๆ5วิครับ
โอ้โห
ป่วนกันไปก็แล้วกันระหว่างนั้น ไป
ไม่แล้วเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะเทมมี่เอาจริงแล้ว
ไอเทมไอเทม โดนไอเทมตัวเองคนบ้าอะไรวางไอเทมตัวเอง
อุ้ยไอ้บูให้อ่ะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยกล้วยกล้วย
อ้าวกำลัง
นี่นะนี่นะมืดไปมืดไป
โอ้ยมืดเว้ย
ของกูแน่นอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้า
โอ้ยล่วง
ไม่เจอ
ไอเทมโคตรยาวเฮ้ยแป้งมาว่ะแป้งยังได้ที่3ว่ะ
แป้งที่1แล้วอันที่2
ว้าไม่น่าชม
เลยแป้งได้แน่เลยอ่ะ
ไม่น่าชมก่อนได้ที่1แล้วก่อนเหลือแค่นายแล้วแหละรอบที่5นะครับสรุปก็คือก่อนได้ที่1ครับผมแล้วก็ ที่2ก็คือแป้งเฮ้ยแป้งได้ที่2เหรอ
แป้งที่2ว่ะ
เอาว่ะ
แต้มแล้ว
โวย
ว่ะ
แป้งบุย
แล้วใครได้ที่3
ผมเอง
ที่3
ปลาปลากลัวกากมากเลยพวกเรา
แล้วก็เทมได้0แต้มครับ
มี
ปล่อยให้ผมตายลง
รอบนี้เราจะปิด item ครับผม
เยี่ยม
โอเค
แล้วก็เอา monster ที่ยากที่สุด
เฮ้ย
รอบที่6ไม่มี item ใดๆนะฮะวิ่งอย่างเดียวรอบนี้
มันตก
วิ่งอย่างเดียว
เจ็บใจเหลือเกิน
creeper อยู่ไหนวะ creeper อยู่ไหนวะ เฮ้ยเห็นวิญญาณแป้งไปแล้วแป้ง
จะวิ่งต่อไป
อะจุกกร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 ะจุก
อีกแล้วอ่ะแม่งพลาดอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยโดนอะไรวะ อุ้ย ยาพิษยาพิษ
ว้าว
เออ
ไม่มี
แรงมาก
ยาพิษด้วยเหรอเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย
อะไรคือทุกคนติดพิษวะ
อ๋อ
ไม่
ยากเลยเนี่ย
อะไร
โคตรยากเลย
แต่แล้วเชื่ออีกแล้ว
ก่อนได้ที่หนึ่งอีกแล้วก่อนมึงชนะไปมึงก็กระโดดลงไปตายให้เพื่อนก็ได้จริงอ่ะมึงไม่ต้องมาแดกอันดับหนึ่งหรอกแต้มเยอะชิบเป่งเลย ที่สองก็คือผมเองครับผมที่สามก็คือไม่เอาแป้งอ่ะคนอื่นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป้งได้ที่สามแล้ว
ไม่มีอย่างอื่นแล้ว
มึงจะตายแล้วอ่ะขึ้นมาดิ
เออทุกคนได้อภัยแล้วขึ้นมาเถอะ
ผม
ปิดจัมโบ้ดีกว่า
ทำไมต้องมาแข่งอะไรที่ผมเล่นไม่เป็นด้วยวะไม่เข้าใจ
เฮ้ย
อย่าบอดสิ
พยายามดิความพยายามอ่ะต้องหาแล้ว
พยายามแล้วเว้ยพี่พยายามแล้ว I'm trying bro
เราแข่งทั้ง10 ตาไม่เป็นไรหรอกพวกนายต้องทำได้ อุ้ยพวกใครมาเบียดวะ เหล่านี้เงียบวะเล่นสู้เงียบนะ
โอ้ยจริงจังเลย
ไอ้กองมึงหลับตาเล่นมึงไงชนะกูบอกเลย
มันชนะแต่เริ่มแล้วไม่ต้องพูดเยอะ
นี่
โดนกล้วยโดนกล้วยใครวะเนี่ย
อุ้ย ระวัง
ใครล่วงมาตอนนั้น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เทมมาว่ะไอ้เทม
ไอ้
ลากก่อย
ลงไปดึง
อุ้ยเป้มึงนำไปได้ไงวะ
ติดกับดักใครไม่รู้
อุ้ยเป้งนำ
แย่แล้วมืด
ติดบัก
โอ้
ปีแป้ที่เลยมา
ไม่มองไม่เห็น
นี่ใครที่หนึ่ง
เฮ้ยสาวสาวสาวยังนำกันอยู่ว่า
แป้งบ่อย
มาว่ะเอ้ยปอยระวังปอยข้างหลังปอย
สแนเจอร์ เฮ้ยมันมีการกำดักเอาเอ้ย
ปอยปอยปอยตายไปแล้ว
ตอนนำอีกแล้วเหรอวะ
เกมเลยกะใครบินไม่เนี่ย
เอาว่ะสองตัวนี้แข่งกันอยู่วะ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ไอ้เจ็ดเอ้ยเอาว่ะเอ้ยเอ้ยสองคนนี้ไปไกลว่ะ
หน้าโคตรยากเริ่มจะยากแล้วนะ
เอื้อ
ตายดึง
ตายตายที่เดียวกันด้วยนะ
อุ้ย กระโดดตามกอนอ่ะ
หนึ่งมีสองคนอีกนะฮะก็คือกรกับแป้งนั่นเองนะฮะที่สองก็คือปอยนะฮะ ที่สามก็คือฝ้าครับ มา
ลอง
ใครมาร้องวะ มานี่เลย มารอบที่8กำลังจะเกิดขึ้นอาจจะไปปรับอะไรกันไหมฮะปรับได้เลยฮะมันก็จะไม่มีแล้วล่ะ
ไม่ต้องมาจับเรา
วิ่งอย่างเดียวเลย
แต่ตบตบตบไหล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 ตบ
นี่มันเกมวัดฝีมือเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องมาจับเราไม่ต้องมาจับกูมึงอะก่อนมึงกระจาย
มาวิ่งมารอบที่8ฮะรอบนี้เป็นใช้ฝีมือของเราเลยนะฮะไอเทมไม่มีวิ่งอย่างเดียวหูวิ่งเท่าที่ฝีมือมึงจะทำได้ ใช่แค่นั้นแหละ ถ้ามึงตายก่อนก็คือมึงกากกันแหละมีแล้วมาก
โอ้โห
วิ่งอย่างเดียว
รู้กำพืชตัวเองเลย
creeper easy มาก
นี่คือวัดฝีมือเลยเหรอ
ใช่
วัดฝีมือ
เฮ้ยเทมเอาว่ะเทมตั้งใจว่ะ พี่อย่าชมผมตุ่ม
อย่าชมผมอย่าชมผม
เอ็มไม่เป็นไรหรอกรู้มึงร้องทุกวันอ่ะเจนมึงเนี่ย
เจน
อุ้ยขนาดคนแรกอ่ะ
ยังไม่ตายเว้ย
ดูไฟฟ้าดีกว่า
แรกกูไม่ตาย
ล่วงไอ้เหี้ย
กูตายกูโดนไฟ
เหี้ย
อะไรวะ
ที่หนึ่งอย่างดีเลยกู
เฮ้ยเทมมาว่ะเทมมาว่ะกูเชียร์เทมอ่ะเชียร์เทมอ่ะ กูเชียร์เทมอ่ะ
ความหวังพี่ นี่จุดเดิมเลยครับพี่
จุดนี้ครับมาครับ
เหลือเอ้ยสองสาวว่ะสองสาว
ตามมาติดๆเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองสาวเขาแข่งกันว่ะ ว้า
ล่วงแล้วที่หนึ่งรู้แล้ว
แป้งบอยที่หนึ่งจ้า
แป้งที่หนึ่งแล้วแป้งรอบนี้แป้งได้ที่หนึ่งครับผมแล้วก็ปอยได้ที่สองแล้วก็ที่สามมีสองคนครับคือฝ้ากับเทมไม่ใช่เทมไม่เกี่ยวเทมไม่มีแต้ม <laughs> ฝ้ากับกร
ยังไม่ซ้ำใจมัน
ผมประกาศผิดผมประกาศผิด มารอบที่9ไหมจะเกิดขึ้นละ รอบนี้ก็ยังกติกาเดิมครับ monster วิ่งแบบธรรมดาที่สุดเลยง่ายที่สุดแล้วก็ไม่มี item ใด
ๆไม่มี item
รอบที่9ครับอีกสอง
เรารู้ว่าเรื่องมันเศร้า ไม่เป็นไรนะ
พร้อมยังพร้อมทำใจได้ยัง
อาจจะได้ที่3ที่4ก็ได้
จิมมี่สู้
สองตาเองอีกสองตาเอง
อาจจะเป็นที่โหลก็ได้
อีกสองตาเองอาจจะพลิกก็ได้
จิมมี่อาจจะพลิกกลับมาชนะก็ได้
สองตาสองตาสุดท้ายสองตาสุดท้ายสองตาสุดท้าย
ค่อยๆค่อยๆกระโดดมี่ creeper มันมาช้า แล้วใครมันปล่อยน้ำเลยด้านหลัง เอฟเฟกต์น้ำด้วย
เก่งจน นี่เลย
เอาวะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
ลวงที่หนึ่งเลย
กูเห็นเป้ล่วงมาแล้ว
เอาว่ะ เอาว่ะมันตั้งใจเล่นกันว่ะ
อุ้ยพี่ออกมาแล้ว พี่ออกเกมมาแล้ว
โดดยาก
โอ้ย
ลวงหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอบนี้เรามาไกลว่ะ
แป้งแม่งอยู่ที่โหลเออแต่มันก็ชิวๆชิว
ๆชิวๆโอ้ย
ไม่ชิวแล้ว
ไอ้ป้าป้ากูขอได้ที่หนึ่งบ้างป้าไม่ยอมมึงหรอกมึงเก่งพอเหรอมึงเก่งพอเหรอ จู่กูสู้เจ้าอย่างคนเร็วไม่ได้หรอก
โอ้ยวิ่งมาวิ่งมาอุ้ย
เฮ้ยดำ
เฮ้ย
เขามี speed เขามี speed เขามี speed
เอาอ่ะเอาอ่ะ
ฉันคือเจ้าแห่งความเร็ว
ตุ๊บ
นี่เป็นไงวะ อุ้ยจะ
โดด
ว้าวไม่ได้มองทาง
ล่วงหนึ่งเย้พี่ดิวมันมาเฉยเจ้าแห่งปากกัววะ
ไม่อยาก
แบบมันไกลอยู่เนี่ย
ไม่อยากจะวัดเลยเนี่ย รอ creeper เลยเนี่ย
อะไรแวะได้ที่สี่อยู่แล้วเหรอ
เอ้ยที่หนึ่งก็เว้ยกูดีใจจังเลย ที่หนึ่งนะครับก็คือเทมอ๋อไม่ใช่ ที่สองก็คือฟีฟ่าครับที่สามคือใคร ที่สามคือแป้งครับผมมารอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม ใครจะปรับอะไรไหมเทมมี่เทมมี่ เทมมี่
คุยกับบ๊อบเฉย
เทมมี่ยา
นี่อะไรอ่ะ
ยา
เทม
เมื่อกี้ผมเห็นการฆาตกรรม
การฆาตกรรมเฉย
พี่แป้งทำอะไรผมเห็นพี่แป้งไปทาง
เรียกว่าเอา creeper normal มามันกดเองเลยว่ะรอบสุดท้ายฮะ
รอบสุดท้ายค่ะ
ไปแล้ว
ใครจะได้ที่หนึ่ง
เดินเดิน
ใครได้ที่หนึ่งใครจะได้ที่หนึ่ง นี่เรามาแข่ง
รอบนี้จะต้องได้ที่หนึ่ง
เทมบอกนั้นน่ะอย่าไปทางซ้ายนะตอนนั้นน่ะ
เอ้าแย่แล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปกับเราไปกับเราไปกับเรา
โอ้ย
อุ้ย
ใครมาบังหน้ากูวะไอ้พี่มันอยู่แบบแย่งซิ
มี่เดี๋ยวก่อนมี่ระวังมี่ระวังไปทางขวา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 ด้านขวาไปด้านขวาเออ
เฮ้ยพี่มาว่ะพี่มาว่ะ
โอ้ยระเบิดอยู่ข้างหลังกูไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ค่อยค่อยค่อย
โอ้ยติด
ไม่ตก
เฮ้ยเขาหมดก๊อตละพี่เกม
เอ้ยเขาก็หมดก๊อตว่ะ
อยู่ชีวิตพี่ creeper อยู่ยังไงไอ้เหี้ยที่หนึ่งเฉย เดี๋ยวมันอยู่ที่หนึ่งได้ยังไง
ไปแล้ว
โดดโดด
จำ
เฮ้ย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 
โดดโดดโดด
นี่มันแฮกนี่มันแฮกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้เราอ่ะรอบนี้เราอ่ะ
เฮ้ยเขามาแล้ว
มี่มันจะมีบล็อกไฟปลาอยู่ระวังดูดีๆดูดีทางขวาทางขวาขวา
เอ้ยเจ๊
เออ
ว้าก่อนได้ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าก่อนไม่ได้ตายคนสุดท้ายนะฮะโอเคครับหลังจากที่ตาเมื่อกี้นะครับ ตาที่10ก็คือที่1ก็คือกรนะครับที่2ก็คือผมนะครับ แล้วก็ที่3ก็คือมี่ครับผม1คะแนน
หนึ่งแต้มมาแล้ว
จบการแข่งขันของวันนี้ครับ10ตาที่เราแข่งขันกันมาเราจะมาสรุปคะแนนนะครับว่าใครได้เยอะที่สุดแล้วก็ใครได้น้อยที่สุด เอ็มอย่าเสียใจมึงได้ตั้ง1คะแนนเนี่ยเอ้ยอย่าเสียใจ
ตีหลังตบตบตบอะไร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 
ไม่เอานะไม่เสียใจ
ความตั้งใจของเองยังได้หนึ่งเกมด้วย
ความตั้งใจเองได้1แต้ม
เนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
มาทุกคนฟังนะฮะ และผลการแข่งขันคะแนนทั้งหมดของทุกคนนั้นก็คือ จะนับจากอันดับที่ได้1ก่อนนะฮะอันดับที่1ได้แก่ตึงตึงตึง
ไม่ต้องเดา
ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้น
เฮ้ยอาจจะเป็นเทมก็ได้นะไม่ลุ้นหน่อยเหรอ เทมมันไปไหนแล้วเทม
ไปไหนแล้ววะ
ที่1นะครับก็คือกรนะครับได้ทั้งหมด22คะแนนนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วแหละ อย่าไปคิดเยอะนะฮะอันดับที่2นะครับคนที่ได้อันดับ2ก็คือฟีฟ่าเองนะครับผมได้ไปทั้งหมด12คะแนนนะครับถือว่าห่างกับที่1ได้เยอะพอสมควรนะฮะที่1มันเก่งอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อันดับ3นะฮะอันดับ3มี2คนเลยนะฮะผมกูนี่แหละนะฮะ กับแป้งนะฮะได้ทั้งหมด10คะแนนนะครับอันดับ3มี2คนนะฮะได้10คะแนนครับผมแล้วก็อันดับที่4ก็คือปอยนะครับ8คะแนนนะฮะใช่อันดับที่5นะครับหรือว่าอันดับรองบ๊วยนะ ตอบย้ำทำไมวะ
พูดดีๆ
อ๋อโดนอันดับที่5นะครับนั่นก็คือพี่เป้นั่นเองนะครับผม
ว้าว
และอันดับสุดท้ายที่จะต้องโดนบทลงโทษของเรานั้นก็คือ
หายไปไหนแล้วอยู่นู่น
อันดับสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือ เทมมี่ เทมเทม
ไม่เล่นแล้วเกมเนี่ย
โอเคครับอันดับสุดท้ายก็คือเทมมี่นะครับได้ไปทั้งหมดตั้ง1คะแนนน่ะเทม มันก็ได้คะแนนนะเว้ย มันไปแต่ว่าดูแล้ว เทปเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับพวกเราก็เล่นกันเฉยๆนะครับไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากว่าคนนั้นแพ้คนนี้ชนะคนนั้นแกล้งกันหรือว่าคนนั้นแบบทำร้ายอะไรกันนะฮะอย่าไปคิดเยอะนะครับมันแค่เรามาเล่นๆกันเฉยๆนะครับทุกอย่างเป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะฮะเข้าใจเนาะ ว่าผู้ชมทุกคนคงเข้าใจนะครับแล้วก็ใช่ครับคนที่แพ้ก็ไปทำบทลงโทษด้วยนะฮะ เห็นซ้อมมาหลายวันแล้วเนี่ยร้องเนี่ย ติดตามบทลงโทษได้ที่ช่อง King Plasma นะฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
เปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อช่องเทมมี่นะฮะไปติดตามได้นะฮะบทลงโทษโอเคครับวันนี้ขอตัวลาแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับปีหน้า challenge สงกรานต์เราจะมาเล่นอะไรกันอีกก็ติดตามชมกันแล้วกันนะฮะไปละ
บาย บาย
บาย
บาย